ณบัดนี้นะครับ โอกาสนี้ผมขออนุญาต <coughs> ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับท่านนายกบุญทรงแทนธานีให้
จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาให้เด็กและเยาวชน มีโอกาสแสดงความสามารถในด้านการร้องเพลง และการเล่นดนตรีสากล จึงได้จัดให้มีการประกวดร้องเพลงไทยลูกส่งเสริมและสืบสานเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนที่มีความสามารถและประสบการณ์ด้านการร้องเพลงดนตรีอาชีพ ในการจัดงานพิษณุโลก Singing and String Contest สองพันสิบห้า ในครั้งนี้ มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมการประกวดทั้งสองกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี มีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งสิ้น สิบห้า คน
ธรรมและที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านเปรมฤดี ฟาภูนศ ท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่าน ธนาทิพย์ ธนาทิพย์ พิษณุโลกในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของประธานคณะกรรมการจัดงาน นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด ศิลปะการร้องเพลงไทยลูกทุ่ง จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันป้องกันต้อง
ขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
เข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการสำหรับการจัดงานพิษณุโลก Singing and เชิญท่าน ร่วมพิธีเปิด Wi-Fi สาธารณะ